และตอนนี้นะคะจอยก็ทราบผลการตัดสินของคณะกรรมการ จานที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือจานของ ซี โอ ที ศูนย์เจ็ด คุณชานนท์และ ซี โอ ที ศูนย์เก้า คุณพิมพลอยค่ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจมากเลยโล่งเลยค่ะ มีนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่าย
ทุกคนคือ happy ผมก็ happy แล้วในฐานะคนทำอาหารสองคน
ใช่ทุกคน ใช่
สิทธิพิเศษของผู้ชนะใน mission นี้ จะบอกว่าพิเศษมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าทั้งสองท่านจะผ่านเข้ารอบไปแล้ว
ไม่ผ่านเลย โล่ง ผมได้นอนแล้วโว้ย
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้คือแบบอืมได้ทีมเวิร์กที่ดีแบบพี่ชานนท์ด้วยค่ะ
Chef On Train ทาง TrueID และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef On Train